สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สวัสดี FC นะคะ ทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทเจ๊ตังพารวยนะคะ แฟนเพจแฟนช่องนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อ่ะสดๆเลยนะคะท่านผู้ชม ไปทางใดเนี่ย ทางพี่บอกเอามุมเก่าเด้อ
เออ เอาหมองเก่าเลย
เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน เอาได้ไหมตา
ใส่เงินมามัน นึกว่ารถไผเฮ้อรถเจ๊ตังมาแล้วนี่ตู่โขง
ค่ะ
เห็นรถจำได้บ่ครับพ่อ
เออจำได้
คุณพ่อเราจำ
มันเหี่ยวมาก
ครับ
รถได้
กว่านี้ อายุมันแหง
สุดท้ายนะครับกับคุณพ่อน้อมนะครับ เพราะว่าเอาไปแล้วนะครับ
ลงไปเลย
ถือว่า เป็นโค้งสุดท้าย เดี๋ยวพ่อถนอมเขาจะฟันให้ตัวใดนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ พ่อจะใช้พอเนี่ย
เออมาแต่เจียวหญ้างัว
<laughs> ครับ ถือ
เจียวจะหญ้าให้งัว
ครับ ครับ
เออ สุดเก่าท้ายรถสุดนี่ก็คือเก่าหั่นล่ะ
นี่ได้ชุดหมานเหรอ
ค่ะ
เขาคือเก่าหั่นล่ะถ้ามันเข้า
ครับ ชุดเจ้าหญ้าเดี๋ยวสิหมาน
เออ สุดเจียวหญ้านี่ล่ะ
<laughs> อะไรครับคือจะมาฝั
เออ
นดีบ่
โอ้ยฝันจังไดเมื่อคืนนี่จำบ่ได้คัก
โอ้ ครับ
คือจังคนตายนะฮะจักเป็นไผตาย
ครับ
จักมันไผบัดติ
เออจักเป็นผู้ใดหักคนตาย
ค่ะ ค่ะ
หรือเลขอยู่หรอบ่เลขตายหรอบ่จังว่า
ครับ
ของเมียขึ้นคิด
FC มันก็โทรมาถามอยู่ว่าพ่อ
เออ โทรมาอยู่เมื่อวานนี่โทรมาทั้งชัยภูมิเหรอโทรมา
บ่ครับ ครับ
เมื่อวาน
อืม
โทรมาถามกับเว้ากันโดนเติบอยู่ดอก กับปล่อยไปตัวปล่อยนี่ล่ะ
ค่ะ ตัว
อืม
ตัวพ่อปล่อยไปนี่ล่ะ
ใด
เจตังยังบ่ได้อยู่
เออ
อ่ะปล่อยให้เจตังเนี่ย
เออ
อ่ะขอตัวเลขนำเนาะค่ะพ่อ FC เจ็ดตังขั้นใด
ครับ
ครับ
ๆบุญธรรมเอามาปากกามาจด
พ่อก็ให้
เออ
ให้ตัวใดแน่
จักชุด
ให้สองสุดคือเก่า
คือเก่าครับบ่ให้หลายโตเนาะพ่อเนาะ
ค่ะ ค่ะ อ่ะจดตัวเลขเอาเว้าสู่ FC ฟังพ่อตัวใดแน่
เออ20กับ24
สองชุดแคนแคน
สองสุด บ่เปลี่ยนเลขพอนั่นบ่เปลี่ยน
ครับ
หากมาย่ำก็ดีคือกันนั่นล่ะมาย่
FC สิจำ
มาย้
ำเออแล้วที่สิจำได้ก็ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะฝันว่าเห็นคนตายหักจักไผตาย
ได้เนาะครับเนาะ อืมครับ
ำ ฝันเห็นคนตาย
ฝันเห็นคนตาย
ค่ะ
ของก็มาฝันเมื่อคืนนี่
ค่ะ
คือยังได้ไปงานศพเขาเจ้านี่ล่ะ ได้ไปงานศพเขาเจ้าอยู่
ฝันเห็นคนตายเรา มีโชคหรอพ่อ
มันก็ถ้าฝันจังซี่แต่เก่ามันมีโชคนี่
อืม ถ้าฝันแบบนี้โชคมันมักมา
แสดงว่ามัน
เออเออ
ติ
เด็กพ่อถนอมปล่อยไปมันจะอยู่
มันจะอยู่แล้วพอว่ามันสิอยู่แล้ว
มันตายแล้ว <laughs> มันอยู่ ครับ
มันสองตัวนี่ล่ะมันสิใส่ตัวใดเท่านั้น
ครับ
แต่เสี้ยนวิ่งสองงวดนี่บ่ให้เสียเที่ยว
ครับ มั่นใจเลยบ่พองวดนี้
มันใจ เกินร้อยเลยละสองนี่สองนี่มาแน่นอน
ครับ สองมาแน่นอนนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดโต้เดียวแคน
ครับ
ๆบนล่างนะพอเนาะตัวนี้นะ
บนล่าง
วิ่งสองบนล่างนะครับ
ถ้าวิ่งสองก็บนล่าง
ค่ะ
กันมันรู้
สองโตมีสอง
มี20 2 20 24
20กับ24
เน้น24
ครับ
วงกลมเลย 24
ให้วงกลมเลย
วานสิบ่พลาดนะเลขงวดนี้
มั่นใจนะพอเนาะ
งวดนี้บ่พ่อ
มันใจพ่อมันใจร้ายเติบอยู่เลขงวดนี้มันก็ทุกงวดพอ
มันกว่าทุกงวด
แต่ก็มาฝันว่าเห็นคนตายนี่พ่อว่ามันสิเลขสิอยู่แล้วนะ
ค่ะ
พ่อก็มั่นใจพ่อคือกันฝันจังซี่
ให้สองชุดแคนๆครับเป็นแนวทางรัฐบาลไทยนะครับพอน้อมเพิ่นก็
ให้สองชุด 20 24วิ่งสอง
มีแค่นี้เนาะพอเนาะ
ครับเสี้ยนวิ่งเสี้ยนแรงวิ่งเลยสองหวดนี่
โอ้แต่ว่าพอมั่นใจคักนะครับเนาะ
มันใจอยู่งวดนี่เลขวิ่งมันเขาก็มาหลุดงวดบางหันเท่านั้นเนาะเลขวิ่ง
ครับ
มันเข้ามาตลอดเลขวิ่ง
เนาะมีแค่นี้เนาะพอเนาะ
ครับมีเท่านี้ละ
สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับพ่อน้อมให้วิ่งสองนะครับ อันนี้บนล่างนะพอเนาะชุดนี้เนาะ
บนล่าง
ให้กันไว้ด้วยครับเด้อ
ให้กันไว้เลยบนล่างกันไว้เลย
ครับจะหมดเสียเถียวเนาะพอเนาะ
สองนี่มันสิมาทั้งบนทั้งล่างผุนนี่สองนี่
ครับ
มันเคยมาจังซี่
ของเพิ่นลงเอาแล้วบ่ล่ะครับ
ฮะ
แต่ว่าบ่ได้ลงเพิ่นว่า
<laughs>
ทุกงวด
ตัวเดียวโดดๆนะคะ วิ่ง2นะคะท่านผู้ชม จับคู่20และ24งวดวันที่1กันยายนพ.ศ. 2567 ID Line S เล็ก T เล็ก3251นะคะ ใครที่ชอบตัวเลขแนวทาง ID Line ไปเด้อพี่น้องค่ะนะคะ แบ่งปันแนวทางแล้วก็
ซุ่มสิเขาโทรมารู้นี่มัน
แบ่งปันวัตถุมงคลค่ะ
ซุ่มเขาเจ้าเล่นอันนี้บ่เป็น
เล่นวิ่งเนี่ยครับ
กดอันนี้บ่เป็น
ID Line บ่เป็นบ่
เขาเจ้าเล่นไล่เล่นบ่เป็นซุ่มเขาเจ้าโทรมาถามตรงๆเลย
อ๋อ อ๋อจ้า
ครับ
นะ
พ่อ
โอ้โอ้ไป
มันเพิ่นจะคุยกับพ่อหนอมบ่ครับ
โทรเอาโอ้ยก็จะคุยกับอันเซียนเนาะ
<laughs> อาจารย์นี่นะ
ก็อยากเว้ากับพ่อนำนั่นล่ะอยาก
ครับ
ค่ะ
ให้ไปว่านไปจังไดข้างัวพ่อว่า
ครับ
จักโตพ่อสี่โตก็เลยบอกว่าคือเลี้ยงหลายเสียเอาอยู่บ่บ่มีไอ้บ่พ่อเขาเจ้าก็ว่าอยู่
FC ชวนไปเฮือนแน่เนาะ ค่ะ ค่ะ
อืมครับ
พ่ออายุเท่าไรแล้ว
70
70ยังเลี้ยงงัวได้สบายสบายอยู่เนาะ
เลี้ยงงัวสำบาย
เกี่ยวหญ้าเฉย
เจ้าหญ้าเสย
เกี่ยวหญ้าเสย
ตัวนี้ให้แค่งวดนี้ให้แค่สองตัวเนาะพ่อ
ให้สองโตทุกงวดนั่นล่ะพ่อให้สองโตทุกงวด
เอาวงกลมสีแดงๆคือตัวเด่นของคุณพ่อนะครับ24นะครับ ตัวกันคือ20
เสียนมากเลขแลนเลขวิ่งวิ่งเลยงวดนี้
ครับ
20 24
พอพลาดเนาะพอเนาะ
บ่พลาด
วิ่งสอง
เอา พอน้อมกับฟันธงให้ว่าพลาดนะครับ
มันมาออกอยู่ใกล้แล้วถ้ามันมีรถอยากไปเบิ่งพุ่นนี่
ครับ
ค่ะ
มองเขาเจ้าหมุนนี่อยู่ร้อยเอ็ดบ่แม่นบ่
ครับ โอ้งวดนี้สัญจร
แมนแมนไปบ่
จัดจอนบ่เดียวนี้
สัญจรครับงวดนี้สัญจร
สัญจรอยู่ร้อยเอ็ดที่แล้วงวดนี่
เจ้ามาลอยเอ็ดได้งวดนี่
อยู่ใกล้ๆนี่แหล้วมันสิได้
จ้า
ครับ
เสียอยู่พุ่นนำนะ
ครับ
ไปเสียอยู่ไกลๆแห่งกะดีอยู่เด้เนาะ
เลขเขามัน
เพราะไอ้รุ่นเนาะพ่อเนาะโดนๆหน่อยไปเห็นสดๆเนาะ
ดีกว่า โดนๆไปเห็นนี่ถ้าเลขพ่อเขาโห่เลยตึงเลย
ตั้งจอน
ครับ
แล้ว
2 4เนี่ยหึมเลยบ่
เพราะว่าเขาแน่นอน
เดี๋ยว
งวดนี้
อืมครับ
100% งวดนี้
งวดนี้100%บ่พ่อ
100% เขาแน่นอนเลขพอ
ฟันธงติ
พันธงเลยมันที่เขาคู่ใด
ครับ
สองเอ็ดตัวเดียว
เท่านั้น
อยากไปเห็นกับ
ค่ะ
สัญจร
ตาได้เนาะพ่อเนาะ
พออยากไปเบิ่งมองออกคุณนี่
มองออกอยู่ร้อยเอ็ดไกลๆนึง
อยู่ร้อยเอ็ดใกล้ๆนี่
ไปเฮ็ดงานขึ้นมาละ
ครับ
ค่ะ
ให้มันโป๊ะแน่งวดนี่
ครับ
ถ้าเขาโป๊ะก็เอาเลยล่ะต่อเลี้ยงยาวเลยล่ะ
ครับ ไหลเลยแม่นบ่ ไหลเลยเนาะครับนะวันนี้เนาะอ่ะสำหรับตัวเลขแนวทางของพ่อถนอมนะครับเดี๋ยวพ่อถนอมช่วย FC เบิ่งนะครับเพราะว่าหลายกล่องนะครับ อ่ะถูกต้องนะพอเนาะ
ถูกต้องถูกต้อง
นี่นะครับเดี๋ยวให้แคปหน้าจอถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายนะครับมันนี่ก็เป็นวันที่24 นะครับ20
โค้งสุดท้าย
24เน้นๆวงกลมสีแดงๆ24นะครับ เป็นชุดบนล่างนะครับเดี๋ยวชุดบนล่างนะครับ ให้ไปกลับ2002 2442นะครับ ให้แคปหน้าจอไว้นะครับ เป็นแนวทางรัฐบาลไทย 1 กันยายนนะครับ 2567 นะครับ เป็นแนวทาง
เฮงๆรวยๆค่ะ
ครับ
ของคุณพ่อถนอมนะครับ ขอบคุณหลายพ่อ
ครับ
ผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอให้โชคดีนะพ่อเนาะ
ครับครับครับให้โชคดี
ตะกรุดเหล็กไหลนะคะ สามารถ add ไลน์มาได้นะคะ S เล็ก T เล็ก 3251 เบอร์โทร 064 396 9280 ใครที่อยากดวงดีมีโชคลาภนะคะ ดวงไม่ดีดวงตก สามารถทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ ตะกรุดเหล็กไหลของหลวงปู่ศิลานะคะ ID Line นะคะ S เล็ก T เล็ก 3251 นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่าน ทุกไลค์ ทุกแชร์ ขอให้โชคดี เฮงๆ ปังๆ รวยๆ สวัสดีค่ะ